เต็มแน่รอบนี้ เราออกจากเรือจ้าแล้ว น้องออกไปแล้ว โอ้
ยามล่างครับ ใส่ไว้มื้อเช้านี้ครับ โอ้ มีบ่นอ โอ้ ดิ้นปุกปักปุกปักเลยครับ
ว้า
โอ้ครับ
ว
เห็นบ่พี่น้อง
หน้าม้าสวยจัง
หลังแรกครับ ใส่ไว้ห้าหลังมื้อเช้านี้ นี่ครับ เดี๋ยวสิเท หนึ่งหลัง นี่ครับ อยู่แนวๆ อยู่ครับ
เอาน้ำใส่ไหม
ใส่ก็ตาย
ไอ้นั้นไม่ใส่
อะไร
ไม่ได้หาอะไรมาปิด
หยุดแล้วบ่ เดี๋ยวหลังต่อไป
ไปหลังต่อไปกัน ชิวๆ ชิวๆ ค่ะ มาค่ะ หลังที่สองของเราอยู่ตรงไหนเอ่ย
ลุ้นครับ ลุ้น
ไปค่ะ โอ้ เยอะไหม เยอะไหม โอ้ my god
เห็นไหม
เออ เห็น เยอะกว่าหลังเมื่อกี้อยู่เนาะ ใช่ไหม
เออ เยอะกว่า
เท่าๆ กันแหละมั้ง
เออ น้ำ
โอ้โห น้ำเข้าเรือจ้า ขึ้นเบาๆ จ้า มาค่ะ
ที่สองครับ เห็นไหม
เห็น
นี่ นี่เลยครับ
เออ มาเทกันค่ะ
โอ้ ไม่ทันละ
โอ้ สองหลังครับ สองหลังครับ
ไปครับ หลังต่อไปครับ
หลังที่ 3ไปกันเลย
หลังที่สาม
ถึงหลังที่3กันแล้วนะคะ
ดูครับหลังนี้
ไปเลย ต้ม ดูค่ะมันออกมาค่ะทุกคน เอาน้ำออกจากเรือก่อน คือน้องอ่ะ ออกมาแต่ว่าไม่มีน้ำให้น้องว่าย โอ้ my god อุ้ยตัวนี้เยอะกว่าตรงเมื่อกี้อีก
เออเท่ากัน
เท่ากันแหละแต่ว่าก็เหมือนเยอะกว่าขึ้นได้ปะ โอ้โห
โอ้ โห
โอ้ my god โอ้
จะเต็มถังแล้ว
เดี๋ยวนะ เอาออกหมดไหมอ่ะ โอ้ยนี่3หลังเองทุกคน
เต็มถังแล้วครับ
ต้องถ่ายอย่างนี้จะได้รู้ว่าจะเต็มแล้ว
เหลืออีก2หลังครับ
เขากลัวมันออกจากเรือจัง ลงมาเลยงั้นเขาไม่เอาน้ำออกนะเอาไว้นี่ก่อน
ไปดูหลังที่4กันครับ
ไปกันต่อ โอ้ my god
หลังที่3ครับ
4แล
เอ้ 4แล้ว4
ว ดูบนเรือดิ เอ้ย น้องปลาของเรา ปลาตากแห้ง
เช้าถ้าไม่ฝนตกจะถ่ายไว้ก่อน
ตอนเอามาใส่
หลังสุดท้ายค่อยถ่ายเดี๋ยวจะพูดอยู่เมื่อเช้า
ไปครับ หลังนี้ลุ้นจะมีไหม ไอ้เจ้าปลามันเข้าไปในเรือ เยอะมาก ดูเขาออกมากัน เขาไม่อยาก มีไหมจ๊ะ
โอ้
อู้ตัวนี้
ไอ้
เอ้ย
ดินทางเข้าเป็นรูเลยรอยมันเจาะ
อุ้ยตัวนี้จนถึงไอ้นั่นเลยอะไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้อันแรกอะมันถึงแถวแถวเนี้ย
เออ
<laughs> ขึ้นเรือทีนี่
ไหม
ไหนขอดูใกล้ๆ
นี่
ขีดให้ดูถึงไหน
นี่
โอเค โอ้โหป๊าป๊าจะไม่ได้เทลงเรือบอ
โอ้ เดี๋ยวเตรียมถังเนี่ย
เต็มแน่รอบนี้ เราออกจากเรือจังอะน้องออกไปแล้วตัวใหญ่
เอามา ไม่คิดไปเลย
อู้เทน้องออกดีกว่าป้า
ไม่ใช่ ขอดูหลังสุดท้ายครับ หลังที่ห้า
พายเรือกลับแล้วนะคะ เพราะว่าหลังที่ห้าอยู่ตรงจอดเรือ เขาเรียกอะไรนะ ท่าเรือ
ท่าเรือ
โอ้โห
เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายตอนมาใส่ครับ ฝนตก เลยไม่ได้ถ่าย
ฝนตกหนักครับ
แล้ว
โอ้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 ไม่ใช่ กลัวน้องออก เมื่อกี้ปลาอะไรนะ
ไม่รู้ เขาเรียกสร้อยนกเขา
คือน้องเข้าไปในเรือเยอะมาก คือไอ้ใต้ตัวนี้ก็มี คือน้ำให้ลอยตรงนี้ก็มี แต่ว่าไม่อยู่ ก็คือไปอยู่ตรงไม่มีน้ำนะคะ ไอตัวหางแดงๆเนี่ย
มาเลยลุ้นหลังสุดท้าย
ไหนหลังสุดท้าย อ๋อ มาลุ้นกัน เดอะแบกกับอันนี้ ขึ้นมาแล้ว มีไหมอ่ะ
นี่
โอเค วันนี้ไม่ผิดหวังสักหลังเลย มาค่ะ
มา
เธอจะเทใส่ไหน
โอ้
เออ ก็ถือว่าเยอะ
เฉลี่ย 2-3 กิโลต่อหลังเลยนะ
เออ ห้าหลังก็เป็น10 โลอ่ะ โอ้ หลังนี้มีแต่ตัวเล็กเนาะ
เออ
ใช่ไหม
ไม่เยอะ
เยอะนะ เพราะว่ามันตัวเล็กอะ หลังนี้ตัวเล็กมาก เอาขึ้นไงล่ะ ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปก่อน
ไม้แม่น้ำมูลนะครับเป็นแม่น้ำมูล เพิ่งลองเอามาใส่ครับ ไปยืมของคนแก่มา ไม่ค่อยเห็นมีคนใส่แล้วครับแบบนี้เขาเรียกลาน ถือว่าโอเคครับสำหรับ5หลัง
ยกหน่อยค่ะโอ
โอ้เยอะเลยครับมีถังนะค้รับ
มันจะโต
เต็มแล้วก็ในนี่อีกประมาณ
ก็เยอะอยู่ในนี้ก็มีอยู่ในไอ้นี่นี่
ในเรือก็2 กิโลนะ
มันเข้าไปในนี้อู้ทับมัน <laughs> โอเค
นี่ปล่อยนะครับยี่สกไทย
ที่สุดท้าย
มันจะโตได้อีกเยอะเลยครับ
ปล่อยเรียบร้อยแล้ว